โอ๊ย คุณคะ คุณคะ คุณช่วยหยิบเอกสารให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันรีบไปสัมภาษณ์งานด้วยอะค่ะ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอนะฮะ
คุณคะ พอดีว่าฉันทำเอกสารหล่นนะคะ คุณช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งานด้วยอะค่ะ
เฮ้ย ดูจากสภาพขาของเธอแล้วเนี่ยมันใช้การไม่ได้ขนาดนี้แล้วยังมาทำงานให้มันลำบากอีกทำไมวะ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้เรื่อง
นี่คุณ คุณคะ เงินที่คุณเก็บไปเมื่อกี้ค่ะ มันเป็นเงินของฉันนะคะ รบกวนคุณคืนให้ฉันด้วยค่ะ
อะไรกันคะคุณ จู่ๆคุณจะมาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นของคุณ ไหนอะคะหลักฐาน ในเมื่อคุณไม่มีหลักฐานเนี่ย งั้นเงินนี่ก็ต้องเป็นของคนที่เจอ หลีกไปค่ะฉันรีบ
โอ๊ย
อ๋อ ขอโทษนะครับอ๋อพอดี ผมไม่ทันเห็นนะครับอ๋อคุณเป็นไรไหมครับเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณเห็นโทรศัพท์ฉันตกอยู่แถวนี้บ้างไหมคะ ฉันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะ ตอนนี้ก็เริ่มปวดท้องแล้วด้วยค่ะ ถ้าฉันจะรบกวนยืมเงินคุณไปซื้อข้าวกินได้ไหมคะ
คุณครับ ผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับเพื่อมาหางานทำที่นี่อะ เงินติดตัวของผมก็ ผมมีเงินอยู่1,000ผมแบ่งคุณ500แล้วกันครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับพอดีมีนัดสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
สมน้ำหน้า ขาพิการเดินไม่ได้เนี่ย และยังเสลอเข็นรถเข้ามาไม่ดูตามาตาเรืออีก
เฮ้ย คุณเป็นไรไหมครับ เฮ้ย คุณที่ผมเจอหน้าบริษัทนี่
คุณนั่นเองอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว คุณบิว อยู่นี่เองเหรอคะ แอนกำลังจะเข้าไปบอกคุณบิวอยู่พอดีเลยค่ะ ว่าผู้ที่มาสมัครทั้ง3คนที่จะมาสัมภาษณ์วันนี้มาครบแล้วค่ะ
จ้ะ งั้นฉันขอแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักเลยแล้วกันเนาะ ฉันชื่อบิวค่ะ เป็นประธานที่บริษัทนี้ และจะเป็นคนที่สัมภาษณ์พวกคุณทั้ง3คนในวันนี้ด้วยค่ะ ฉันขอให้พวกคุณแนะนำตัวเลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากคุณ
เออ สวัสดีครับท่านประธาน ผมเบนะครับ เคยทำงานตำแหน่งผู้จัดการ มาหลายบริษัทเลยนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสนุกนะคะ เรียนจบปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมหาลัยชั้นนำของประเทศไทยค่ะ เคยทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของบริษัทหลายแห่งมาก่อนนะคะ
คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน ผมอุ้ยนะครับ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏประวัติด้านการทำงาน ผมเคยทำงานเป็นผู้ช่วยเกษตรกรที่ต่างจังหวัดมาก่อนครับ ท่านประธานครับ ผมว่า ประวัติทางด้านการศึกษาของผมอะแล้วก็ประสบการณ์การทำงานของผมค่อนข้างน้อย ผมคงสู้พวกเขาไม่ได้หรอกครับ ผมว่า ผมขอถอนตัวดีกว่าครับ
ก็รู้ตัวนี่ ไปได้แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ฉันเห็นด้วยนะ ฉันว่านายรีบออกไปได้แล้วแหละ อยู่ไปก็รกลูกหูลูกตา นายว่าไหม
ผมขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณอุ้ยยังไม่ต้องไปไหนค่ะ คนที่ต้องออกไปจากบริษัทของฉันก็คือพวกคุณสองคน เชิญค่ะ
นี่มันอะไรกันครับท่านประธาน ท่านประธานจะมาไล่พวกเราสองคนแทนหมอนี่ได้ยังไงอะ ประสบการณ์การทำงานพวกเราก็ดีกว่า ประวัติการศึกษาพวกเราก็ดีกว่า
นั่นน่ะสิคะ ทำไมท่านประธานถึงกล้าไล่พวกเราสองคนออก ฉันว่านายอุ้ยต่างหากนะคะที่ควรออกไปจากที่นี่
พวกคุณสองคนเงียบไปเลยค่ะ ที่นี่บริษัทของฉัน ถึงแม้ว่าพวกคุณเนี่ยจะมีประวัติการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ทำงานที่ดีมา แต่สิ่งสำคัญสำหรับบริษัทฉันน่ะก็คือการรับบุคลากรที่มีคุณสมบัติความเป็นคนเข้ามา แต่พวกคุณสองคนน่ะไม่มีแม้แต่คุณธรรมเลยสักนิด พวกคุณสองคนมีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตมาก่อน หรือเรียนจบสูงได้เกียรตินิยมมา แต่ถ้าพวกคุณขาดคุณธรรมพวกเนี้ยมันจะไปมีค่าอะไรเหรอคะ เชิญพวกคุณสองคนเนี่ยออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้วค่ะ
โหยไปก็ได้วะ บริษัทกระจอกกระจอกแบบนี้จะไม่ง้อหรอก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณสนุก
อะไรอีกล่ะคะ
เงินที่คุณเอาของฉันไปค่ะ รบกวนคืนมาด้วยนะคะ
เงินนั่นฉันเป็นคนเจอ แล้วเธอก็ไม่มีหลักฐานอะไรด้วยว่าเงินนั่นเป็นของเธอ
คุณคงลืมไปแล้วนะคะว่าระหว่างทางเดินเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิด <laughs> ถ้าไม่คืนก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเอาคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยไปให้ตำรวจมาทวงคืนแทนก็ได้ค่ะ
เอาไป เสียเวลาชะมัด
ส่วนคุณอุ้ยยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะคะ คุณแอนฝากเป็นธุระให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
จริงเหรอครับคุณบิว เออ ท่านประธาน ขอบคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงเลือกผมล่ะครับ ทั้งที่
ทั้งที่คุณไม่ได้จบสูง แถมยังไม่มีประสบการณ์การทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นก็เพราะว่าคุณเป็นคนดีไงล่ะคะ คุณแบ่งเงินให้ฉันที่แกล้งเป็นคนพิการ ความจริงอ่ะ คุณปฏิเสธฉันก็ได้ ฉันเชื่อในตัวคุณยังไงล่ะคะ ว่าตำแหน่งเนี้ยเหมาะกับคุณที่สุดแล้วค่ะ
ครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะทำงานอย่างเต็มที่ จะไม่ทำให้ท่านประธานเนี่ยผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ